สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้เป็นของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีตุลตามหลักโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มาแล้วนะคะเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงเฝ้ารอคอยนะคะ กับการรับชมคอนเทนต์อยู่นะคะสำหรับดวงความรักนะคะ จะทำนายถึงในเรื่องของคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ3สถานะพร้อมกับการหาทางออกร่วมกัน ถ้าคุณมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าไพ่อยากจะสื่อสาร อยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มาดูกัน ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ เราไปพร้อมๆกันทำสมาธินิ่งๆนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยไพ่หนึ่งไม้เท้าเลิศเลอ <laughs> นะคะ สองเหรียญนะคะ Two of Pentacles นะ Queen of Wands ช่วงนี้คุณดูมีความต้องการอยากจะทำอะไรเพิ่มนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง อีกหนึ่งอาชีพ อีกหนึ่งสายงานจากสิ่งเหมือนกำลังต่อยอดจากสิ่งเดิมที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะคะ เป็นไพ่7เหรียญ นะคะ The Chariot นะคะ10ไม้เท้า3ดาบนะคะ เป็นไพ่ The Hierophant The Sun แล้วก็สุดท้ายของคุณนะคะ4ดาบ ดูคุณพยายามที่จะทำงานหนักเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกของความเจ็บปวดจากความรัก คุณเป็นยอดนักสู้ บางครั้งก็ไม่อยากสู้หรอกค่ะ แต่ด้วยเหตุการณ์มันบังคับ ที่เราจะต้องอดทนแข็งแกร่งเพื่อการมีชีวิตรอดนะคะ ภายใต้การถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนที่ไม่หวังดีกับคุณ ชีวิตของชาวราศีตุลไม่ง่าย ราศีตุลเป็นบุคคลที่ถือดาบนะคะ แล้วก็ถือคันชั่ง อันนี้คือจากหน้าไพ่ เป็นไพ่ Justice ขึ้นมา หมายถึงความยุติธรรม เป็นไพ่ของนักรบ นักต่อสู้ นักการเรียกร้องประชาธิปไตย การเรียกร้องความเท่าเทียมเสมอภาค เพราะฉะนั้นคนราศีตุลจะไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณ แล้วคุณก็ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเช่นเดียวกัน คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความโมโหโทสะแอบร้อน เพราะคุณเป็นธาตุลม ธาตุลมคือผุนผันทันแล่น คิดอะไรแล้วพูดเลย แต่มันต้องสุดในความรู้สึกของคุณเหมือนกัน แบบไพ่ The Chariot ขึ้นมาตรงนี้นั่นหมายถึงว่าชีวิตของคุณเคยผ่านการต่อสู้ มาหนักมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวที่คุณไม่สามารถจะพึ่งพาใครได้ ต้องด้วยลำแข้งของตัวเอง ต้องด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองด้วย แต่นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวราศีตุลนะคะ ทุกคนมีความอ่อนไหว มีความแอบน้อยใจในชะตาชีวิต แต่ก็ไม่ได้ลดคุณค่าของตัวเองลงไป ณตอนนี้ชาวราศีขอโทษค่ะราศีตุลอยู่ในจุดที่เหมือนคนที่ตื่นรู้เข้าใจในหลักการทุกๆอย่างกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นคุณมีธรรมะคุณมีหลักการของศาสนาเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคอยเยียวยาจิตใจของคุณอยู่นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้คุณสามารถออกจากความเจ็บปวดได้แม้ว่ามันอาจจะติดค้างอยู่ในความรู้สึกแต่คุณพยายามที่จะไม่นึกถึงมันโดยที่พยายามจะเพิ่มนะคะการทำงานเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะเดี๋ยวดวงชะตาของคุณนะคะในเดือนนี้เฉิดฉายมาก คุณจะประสบความสำเร็จในส่วนของหน้าที่การงานการได้รับงานใหม่การได้รับการทาบทามและก็เป็นช่วงของในเรื่องของชื่อเสียงของคุณกำลังเติบโตเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานของความสุขกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเรามาดูในด้านของดวงคนโสดชาวราศีตุลเป็นอย่างไรสำหรับจุดที่เห็นขึ้นมาชาวราศีตุลขาหลายๆท่านคุณไม่เคยโชคดีในเรื่องของความรักเลยคุณเจอใครสักกี่คนก็เหมือนเขาจะดื้อกับคุณเหนื่อยกับคุณแล้วก็ เขาทำตัวยุ่งยากกับคุณมันเป็นพลังงานเหมือนกันต่อสู้เพื่อในเรื่องของความรักมาตลอดความรักไม่เคยราบรื่นทุกคนเข้ามามองในเรื่องของผลประโยชน์หรือยังไม่ได้คบกันเลยนะคะมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องของความปวดหัวทำให้ตัวคุณเนี่ย แอบรู้สึกดาวในเรื่องของความรักท้อไม่มีกำลังใจกับการที่จะคาดหวังว่าเรามีเนื้อคู่ไหมคุณไม่กล้าที่จะคาดหวังเลยเวลานี้ความรู้สึกของคุณตอนนี้กำลังถูกบ่ายเบี่ยงถ่ายเทไปในด้านของการทำงาน นะคะไพ่สองเหรียญคือ การคิดทบทวนภายใต้เหตุการณ์อะไรบางอย่างคิดอย่างรอบคอบให้ได้มากที่สุดสองเหรียญหมายถึงกำลังเลือก2โอกาส2งานนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงของการพยายาม control ความรู้สึกของตัวเองไม่ให้ตกรางอ่ะไม่ให้แย่ไปกว่านี้แล้วเราจะต้องไปข้างหน้าเพื่อ มีกระจิตกระใจที่จะทำงานเพราะฉะนั้นคนโสดความเจ็บปวดอ่ะเคยทำให้คุณล้มเหลวได้แต่ตอนนี้ แทบจะไม่มีผลอะไรกับคุณมากนักเพราะคุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆและคุณก็คาดหวังว่าชีวิตของคุณจะโตในเรื่องของหน้าที่การงานได้มากกว่านี้นะคะในจุดของความรักทำไมคุณล้มเหลวมาส่วนใหญ่มักจะเจอแต่ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มทั้งที่ตัวคุณพยายามเต็มที่ของคุณแล้วแต่สิ่งที่เขา judge คุณเข้ามาคือโอกาสหน้าที่การงานของคุณมันไม่สิ่งที่คุณเลือกทำเส้นทางของคุณไม่เป็นที่ยอดนิยมของคนในสังคม ถูก judge จากกลุ่มคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะคะอาจจะเป็นพ่อแม่ของแฟนเก่าหรืออะไรของคุณแบบนั้นนะคะมุมมองที่ค่อนข้างแตกต่างกันความค่านิยมแตกต่างกันทำให้ตัวคุณพยายามถอยออกมาแล้วก็เราจะสุดกับสายงานที่เราเลือก เพื่อกลบทุกๆเสียงดูถูกเราจะไปให้สุดเพื่อให้คนที่เคยดูถูกเราเข้าไม่ถึงเราเอื้อมไม่ถึงเรามันเป็นในเรื่องของการใช้ความพยายามที่จะพุชตัวเองขึ้นไปโดยใช้พลังงานด้านลบนะคะมาเป็นแรงผลักดันแล้วคุณไปได้ไกลมากไกลมากจนคนบางกลุ่มอ่ะ เขาเข้าใจว่าเขาประเมินคุณผิดมากๆเลย ไม่มีใครดูถูกคุณแล้วได้ดีไปเกินกว่าคุณ มีแต่คุณเนี่ยจะอยู่เหนือชั้นกว่าเขาไปอีกนะคะสำหรับคนโสดมีคนอยากเข้ามาไหมมี แต่คุณอยากเป็นแฟนกับเขาไหมล่ะนะคะ ต้องถามตัวเองนะ มีคนอยากเป็นแฟนกับคุณมากมายแหละ มีคนอยากมาทำคะแนนกับคุณนะคะ เพียงแต่เขาเข้าไม่ถึงความรู้สึกของชาวราศีตุลเลยณเวลานี้สำหรับสิ่งที่ผู้คนมองสะท้อนมาถึงคุณนะคะ ราศีตุลเขามองว่าตัวคุณดูมีความสูงส่งในด้านของจิตวิญญาณ องค์ความรู้สิ่งที่คุณร่ำเรียนมาทัศนคติของคุณดูสวยงามมากๆ แล้วก็คุณดูมีความเป็นธรรมะธรรมโมนะสายบุญ นะคะ เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะคะ จากเดิมทุกคนอาจจะ judge คุณในด้านไม่ดีดูคุณเป็นคนแรง เป็นคนเกี้ยวกาด เป็นคนไม่ยอมคน เราจะยอมคนได้อย่างไรในเมื่อวันช่วงเวลานั้นเราเคยถูกเอาเปรียบด้วยความไม่ชอบธรรมใช่ไหม คุณสู้ด้วยเหตุผลที่จำเป็นนะ แต่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ผู้คนมองเข้ามาหาคุณคือ มองเห็นแต่ความดีงามในตัวตนของคุณ ความเป็นผู้บริสุทธิ์ผู้ที่จิตใจดีนะคะ มีใครหลายคนอยากเป็นเพื่อน อยากเป็นแฟนกับคุณ แต่เขาเข้าไม่ถึงในกรอบชีวิตของคุณ เพราะคุณตีเส้นเอาไว้เท่านี้ใครก็จะมาขยายกรอบชีวิตของฉันไม่ได้ ฉันต้องการอยู่เท่านี้นะคะ ณ เวลานี้นะคะ มีใครบางคนที่เคยดูหมิ่นดูแคลนคุณ ดูถูกคุณ นะคะ อยากจะกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้เพื่อชดเชยหรือเยียวยาความเจ็บปวดให้กับคุณ จะมาทำไม <laughs> นะคะ มาทำไมในวันที่คุณแกร่งแล้วใช่ไหมอันนี้ถามแทน <laughs> ชาวราศีตุลนะคะ ด้วยพลังงานสิ่งที่ เห็นกันมาคุณแทบจะไม่แยแสเขาเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ให้คุณอะไรกับคุณในตอนที่คุณมีเขาอยู่ในชีวิตซ้ำร้ายเหมือนดึงปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไขไม่หยุดหย่อน ณ ตอนนี้คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่คนโสดไม่ได้มองหรอกว่าเราจะต้องมีคู่ เราจะต้องมีแฟน เพราะคุณเชื่อว่าคุณอยู่กับตัวเองได้ แล้วคุณอยากทำงานให้หนักๆ เพราะคุณเสียโอกาสในเรื่องของการงานมาเยอะแล้วนะคะ คุณอยากทำให้มันเต็มที่นะคะ ในด้านของ ความรักแทบจะไม่ขึ้นเลยของคนโสด ขึ้นแต่ในเรื่องเงินความมั่นคง ความเป็นอยู่ การขยับขยายชีวิตหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น รวมไปถึงการชำระหนี้สินอะไรต่างๆที่มันติดค้าง คุณอยากเคลียร์ คุณอยากเป็นอิสระ แล้วคุณจะได้มีชีวิตของตัวเองเพิ่ม จะมีเวลาไปทำอะไรใหม่ๆเพิ่มอีกนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นหรือแฟนเก่า ทำไมถึงถามถึงมันวนอยู่ในนี้นะคะ สิ่งที่เห็นขึ้นมา โอ้โห คนคนนี้หนึ่งถ้วย สิ่งที่เขามองมาถึงคุณนะ ทำไมเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะเขามีการคิดถึงเรื่องของคุณมากเขานอนไม่หลับเลยคิดทบทวนยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณเคยดื้อเคยหยิ่งผยองใส่คุณแต่ตอนนี้คุณกลายเป็นราชินีถือเหรียญที่นั่งอยู่ในที่ของตัวเองอยากรักฉันเหรอเข้ามาไม่ใช่ฉันเดินเข้าไปหาเธออยากรู้จักฉันเหรอเข้ามาหาฉันโทรมาหาฉันอยากคุยโทรมาหาไม่ต้องอ่อยอะไรประมาณนี้คุณดูมีขอบเขตที่แน่มากจากชาวราศีตุลนะชอบคุณเวอร์ชันนี้จังเลย <laughs> ดูทรงพลังอ่ะมันเป็นอะไรที่เหมือนคุณดึงจิตวิญญาณโดยแท้จริงของคุณออกมา ดูสิว่าความรักจะเป็นยังไงอีก โอ้โหใครจะเข้าถึงคุณได้นะราชินีถือเหรียญ ตอนนี้ทั้งใจของคุณให้กับคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือว่าถ้าใครจะรักคุณจริงเขาจะต้องพิสูจน์จะต้องมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินและก็จะต้องเป็นคนจิตใจดีด้วยไม่ใช่เป็นคนที่มาคอย ให้คุณช่วยอยู่ตลอดเวลาคุณไม่ไหวนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นในความรักของคุณอ้อมมองว่าไม่อยากให้คุณคิดอะไรเยอะให้อยากให้คุณใช้ชีวิตไปสนุกทำงานให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่เพราะว่ามันเป็นช่วงดวงความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานกำลังเกิดขึ้นและที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ของคุณจะทำหน้าที่สแกนนะคะว่าที่ลูกเขยว่าที่ลูกสะใภ้นะคะเข้ามาให้กับคุณเองนะคะถึงคุณพ่อคุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ดวงจิตของท่านก็ยังทำงานเพื่อลูกอยู่กำลังคัดกรองคนที่เหมาะสมที่สุดใช่ที่สุดให้หรือว่าถ้าคุณยังหนีกันไม่พ้นกับคนคนนี้ เขาจะต้องถูกลงโทษนะคะบทเรียนครั้งใหญ่ ในช่วงที่แยกย้ายพลัดพรากจากคุณไปเขาจะต้องเจอเรื่องราวหนักๆนะคะเขาจะได้รู้ว่าคุณเจ็บขนาดไหนคุณเหนื่อยขนาดไหนแล้วจะต้องผ่านการขัดเกลานิสัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณพ่อคุณแม่ของคุณถึงจะอนุญาตให้เข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง นะคะ Love yourself first นะคะพลังงานตรงนี้อยากให้คุณรักตัวเองอันนี้เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะที่ส่งสารมาบอกกับคุณว่า ไม่ต้องรักใครแล้วรักตัวเองให้คุณพ่อคุณแม่ของคุณได้เห็นได้ไหมท่านอยากเห็นในมุมนี้นะคะท่านจะไม่ให้เนื้อคู่เกิดขึ้นเลยนะคะคุณจะได้เนื้อคู่ก็ต่อเมื่อคุณรักตัวเองเป็นแล้วนี่แหละสารจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณที่ล่วงลับไปหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ Make the effort นะคะการพยายาม ถ้าใครสักคนหนึ่งรักคุณมากๆเขาจะต้องยอมถอดหัวโขนถอดหน้ากากถอดความนิสัยใจคอเดิมๆที่ติดตัวของเขามาแต่เกิดเอาออกไปให้หมดนะ เขาจะต้องมาเริ่มต้นใหม่กับคุณวางตัวให้กลางๆจะต้องพยายามจีบคุณใหม่ นะคะ ไม่ต้อง control อะไรมากในส่วนของคุณเพราะคุณพ่อคุณแม่คุณคนงาน control ให้อยู่นะคะในส่วนของคุณคือใช้ชีวิตให้มีความสุขเท่านั้น คือเขาจะไม่ปล่อยลูกของเขาลำบากอันนี้เป็นตัวแทนให้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามีพลังงานในด้านของบุพการีที่ล่วงลับไปแล้วพยายามสื่อพยายามเข้ามานะคะ soulmate นะคะยังไงคุณก็จะได้เจอเนื้อคู่คนที่เหมาะสมและเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาตินะคะและอยากจะย้ำถึงคนเก่าที่ เคยสร้างปมอะไรบางอย่าง ซึ่งเขากำลังเรียนรู้อยู่นะคะ เขากำลังเข้าใจบางอย่างตัดกันไม่ได้เพราะถูกผูกกันมาในเรื่องของภพชาติ ในเรื่องของสิ่งที่ถูกกำหนดจากเบื้องบน มันตัดไม่ได้หรอกค่ะ ความเป็นเนื้อคู่ แต่เราสามารถตัดนิสัยด้านลบ นะคะ ตัดสิ่งที่มันไม่ดีออกไปแล้วจูนกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ทำอะไรให้มันเสมอกันนะคะ ความรักก็จะไปได้ และที่สำคัญต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยกันด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในด้านของดวงความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนสำหรับในส่วนนี้มันจะเป็นจุดที่ชาวราศีตุลลัคนาตุล คือคุณได้ทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้สุดๆ สายบุญสุดๆนะมีความเติบโตในเรื่องของมุมมอง เดิมทีคุณเป็นคนเอาแต่ใจมากนะคะ คุณเป็นคนที่ยุ้ยถ้าคุณชอบแบบคุณบุกนะ <laughs> คุณลุยเลยนะคะ คุณเป็นคนไม่กักอ่ะ ก็แสดงความจริงใจแล้วไงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ด้วย บริบทอะไรหลาย ๆ อย่างสิ่งที่คนมองสะท้อนเข้ามานะคะ โดยเฉพาะสังคมไทยเรา การแสดงออกอย่างมั่นใจจะกลายเป็นถูกมองว่าดูแรง <laughs> นะคะ อยู่ที่บริบทของสังคมนั้นๆแล้วกัน ถ้าเป็นต่างประเทศ ก็จะมองไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ในด้านตรงเนี้ย คือตัวคุณเคยเหนื่อยกับความรักครั้งนี้มาเยอะมากๆ คุณคิดว่าคุณเต็มที่แล้ว คุณสู้ คุณอดทนของคุณที่สุดแล้ว แล้วคุณอยากคืนช่วงเวลาแห่งความสุข ความยุติธรรมให้กับตัวเอง คุณเคยสูญเสียโอกาสในการทำงาน สูญเสียโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เพียงเพราะความรักครั้งนี้มันไม่เท่ากัน แล้วคุณพยายามจะย่อตัวให้เล็กลงเท่ากับเขา แต่ตอนนี้คุณไม่ย่อค่ะ คุณยืดอกไปเลยจ้านะคะ ยืนให้เด่น ยืนให้สง่า ยืนอยู่บน stage ของตัวเอง คุณมีการคิดทบทวนแล้วว่ามันไม่คุ้มค่านี่นะ เหนื่อยเหลือเกินกับการคิดอะไรอยู่ในวังวนของคนคนนี้ แล้วคุณไม่ได้ อะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้คือการปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองนะคะ การเรียกชัยชนะของตัวเองกลับมาในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ การดูแลตัวเองให้โดดเด่นด้วย แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้สวดมนต์บ่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ความรักอะไรที่มันไม่ไหวปล่อยแยกย้ายกันก่อน ถามว่าถึงจุดของการเลิกไหม ด้วยไพ่2เหรียญ กับ4ดาบขึ้นมา ยังไม่ใช่คำว่าล้างลาเลิกขาดจากกัน แต่มันเป็นพลังงานที่ พูดเหมือนแบบพัดภาคไปก่อน เพื่อไปคิดทบทวนนะคะ ถึงจุดของความบกพร่องในความสัมพันธ์ คนที่คุณคุยด้วย ตอนนี้ทำงานหนักมาก เขามีความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการเงิน สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ เพราะโดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนที่มีความกตัญญูกับครอบครัวมากๆ แม้ว่าภายนอกจะดูเป็นคนดื้อ แต่จริงๆจิตใต้สำนึกเป็นคนดีมากๆนะคะ แล้วเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจทันทีได้ว่าเขาต้องเลือกคุณหรือเลือกครอบครัว เพราะสองอย่างสำคัญเท่าๆกัน เขาเป็นคนกลางที่เขารู้สึกลำบากใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณ ควรจะเข้าใจในตอนนี้ มองเขาแบบกลางๆในมุมของลูกคนหนึ่งที่ต้องดูแลครอบครัว หัวหน้าครอบครัว นะคะคุณจริงๆคุณต้องภูมิใจในว่าคนคนนี้อย่างน้อยเขามีวุฒิภาวะเขามีคุณธรรม ลองมองข้ามในสิ่งที่เราไม่ได้รับไปก่อนเราตัดในความต้องการของเราไปก่อนแล้วให้โอกาสเขาได้แสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ มันจะยิ่งจะเป็นอะไรที่ส่งเสริมทำให้คุณอะ จะได้รับความรักที่ดีด้วยซ้ำนะคะมากกว่าที่เราจะไป force ไปบังคับเขา ในส่วนของคุณนะคะตอนนี้สิ่งที่คุณควรจะทำคือกลับมาดึงสติตัวเองให้อยู่กับในเรื่องของการงาน นะคะ ทำแผนการตลาดใหม่ปรับภาพลักษณ์การทำงานใหม่หรือว่าแม้กระทั่งการเติมความรู้ใหม่ๆขึ้นมา คุณกลับมาลุยเรื่องนี้เช่นเดียวกันเขาก็ต้องลุยในเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้นลองพลิกนะคะในส่วนของวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะลองจากการเรียกร้องในความต้องการนะเธอจะต้องชัดเจนอ่ะให้ฉันนะอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวเขาไม่พร้อมมันจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณหยุดคุณไม่เรียกร้องแล้วคุณปล่อยเวลาให้พื้นที่เขาได้แสดงความกตัญญูต่อครอบครัวเขาอะค่ะ กลายเป็นว่าคือคุณจะกลายเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจเขานะคะเพราะฉะนั้นบริบทสิ่งที่เราแสดงออกนะคะความรู้สึกมันจะต่างกันมากๆมุมมองก็จะต่างด้วยนะคะขอดูให้นะคะว่าคนคนนี้ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงเพิ่มเติม ชีวิตของเขาเป็นยังไง โอ้เขาก็ดูตัวเล็กตัวน้อยอะนะ <laughs> เขาก็แอบเหงาเขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวเขาอยากคุยกับคุณนะ แต่ว่าเขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ช่วงนี้เหมือนเขาอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเขาอยากย้ายงานใหม่เพราะเขามีปัญหากับที่ทำงานมีปัญหาในเรื่องของการทำยอดขาย นะคะ แล้วก็ขอดูนะคะว่าเขามองคุณยังไงคะเวลานี้ คุณแกร่งมาก เขารู้สึกว่าเหมือนคุณไม่เอาเขาแล้วนะ <laughs> เหมือนคุณแบบ ตัดสินใจที่เด็ดขาดมากขึ้น เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่เพียบพร้อมอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาเลยคุณสามารถสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยตัวของคุณหนึ่งสมองสองมือเขาชอบคุณมาก แต่เขาก็มองว่ายังไม่คู่ควร สิ่งที่เขามองคือเขาไม่กล้าที่จะจีบคุณหรือขอความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนเพราะเขาไม่มีอะไรเท่าคุณเลยนะเวลานี้เขาขอเวลาซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำได้เมื่อไหร่แต่อย่างน้อยคือ เขาขอเคลียร์ในเรื่องของเขาโดยที่จะไม่ดึงคุณไปจมในปัญหานั้นด้วยนะคะ มาดูความรักจะเป็นยังไงต่อนะคะ หนึ่งไม้เท้าจุดแห่งการเริ่มต้นหรือการเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดใหม่ๆช่วงเวลานี้ความรักเดี๋ยวถ้าผ่านความวุ่นวายในเรื่องของการงานหรือเขาได้รับในสิ่งที่เขาต้องการโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่แล้วเขายังไงเขาก็จะต้องติดต่อเข้ามาหาคุณเพราะเขาอยากมาเป็นความภูมิใจเป็นความสุขเป็นความปลอดภัย การได้รับความยอมรับหรือเป็นผู้ที่ตัวใหญ่กว่าคุณแล้วสามารถแสดงความรักความอบอุ่นการเป็นผู้ให้กับคุณได้บ้างเขาอยากเป็นแบบนี้เจตนาของเขาดีมากๆเพียงแต่ข้อเสียคือเขาไม่อธิบายตอนต้นเขาไม่ยอมบอกว่าเขาคิดอะไรเขาทำอะไรอยู่แล้วเขาปล่อยให้เรารอ รอจนท้อความคิดของเราก็เลยไปอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงของการเข้าใจกันไป ไม่เชิงเข้าใจผิดแต่ว่าเข้าใจไปคนละมุมมองตอนนี้คุณจะต้องตบตัวเองกลับมาอยู่ในมุมมองเดียวกับเขาให้ไปทางเดียวกับเขานะคะแล้วความรักก็จะได้ราบรื่นนะคะมันเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ทุกอย่างมันมีฤกษ์งามยามดี นะคะตัวเขาขยับตัวไม่ได้เลยนะคะเขาอยากมีเงินมากกว่านี้เขาอยากเคลียร์ปัญหาให้ได้ดีกว่านี้ก่อนนะคะ Express your love นะคะการแสดงออกในเรื่องของความรักนะคะเขาอยากจะกอดคุณจะแย่แล้วอยากแสดงความรู้สึกให้ได้มากกว่านี้นะคะแต่อย่างที่บอกแหละเขาไม่กล้าเพราะด้วยคุณดูเหนือกว่าเขาทุกอย่าง นะคะ engagement เขาอยากมั่นหมายเลยแหละนะคะอยากจับจองอยากเป็นเจ้าของเขาเชื่อเลยค่ะเชื่อมาตลอดนะคะในเรื่องของภพชาติอดีตชาติความรักความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนคนที่ผูกพันกันมากๆนะคะก็เวลานี้เป็นตัวของตัวเองนะคะทำตัวชิลๆยังไงเขาจะต้องกลับมารีทรีตคุณแน่นอนการเยียวยาการรักษาการ อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะแต่ก่อนที่จะเป็นคู่ที่ดีคู่ที่มีความราบรื่นได้เราต้องปรับทัศนคติความคิดมุมมองให้มันเป็นความเข้าใจต่อกันให้ได้นะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะดวงความรักของคนมีคู่ชาวราศี ตุลลัคนาตุลค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับจุดนี้มันเป็นอะไรที่ คุณก็สู้นะคะยอดนักสู้สู้ชีวิตนะคะในเหตุการณ์ทางความรักมันเกี่ยวข้องกับระยะทางเพราะคุณอาจจะคุยอยู่กับคนต่างชาติต่างประเทศหรือว่าคู่รักของคุณเดินทางบ่อยมากด้วยความจำเป็นในเรื่องงานเป็นเซลล์ต้องไปทั่วประเทศนะคะไปทุกจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกกับทำงานหนักแต่การเงินมันไม่เฟื่องฟูมันทำให้เต็มไปด้วยความรู้สึกเหนื่อยการอดทนอะไรต่างๆในจุดที่เห็นขึ้นมานะคะสำหรับชาวราศีกันนะขอโทษค่ะชาวราศีตุลนะคะ คือการพยายามเปลี่ยนมุมมองด้านลบให้เป็นด้านบวกให้ได้ ไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองแต่ค่อยๆมองทุกอย่างให้มันกว้างขึ้นนะคะเป็นในด้านของความเข้าใจ นะคะส่วนใหญ่ปัญหาในความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ในเรื่องของการนอกใจแต่คือการทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้แต่ไม่ได้อธิบายความบอกกันว่ากำลังทำอะไรกำลังคิดอะไรและมีแผนการอะไรต่อความสัมพันธ์นี้อยู่เพราะตัวเขาจะไม่ชอบแชร์ปัญหาให้คุณรู้เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบเป็นห่วงเขาชอบคิดตามเขาเดี๋ยวคุณจะไม่มีความสุขนี่คือพลังงานของเขาที่พยายามจะปกป้องคุณในแง่ของความรู้สึกที่เอ้ยอย่ามารับรู้เรื่องของฉันเยอะเลยเดี๋ยวเธอจะกังวลไปกับฉันเปล่าๆเดี๋ยวเธอจะรู้ว่าฉันไม่มีเงินเท่าเธอเดี๋ยวเธอจะไม่รักฉันในมุมมองบางครั้งกลัวบางครั้งอายนะคะบางครั้งอายกับปัญหาทางการเงินนะคะถ้าสาวๆมาฟังเขาเป็นผู้ชายเนาะเขาต้องรู้สึกว่า เขาจะตัวเล็กกว่าผู้หญิงไม่ได้นะคะเขาจะต้องเป็นช้างเท้าหน้าได้ซึ่งในความเป็นจริงคือตอนนี้คุณมีอะไรที่เหนือกว่าเขาเพราะฉะนั้น บางอย่างไม่กล้าพูดเพราะอาย ไม่กล้าที่จะเล่าปัญหาไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเราไม่ใช่ว่าเราไม่มีตัวตนในสายตาเขาอันนี้มุมมองแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนชอบแชร์แต่ในเรื่องของความสำเร็จให้คนอื่นได้รู้เพราะมันเป็นความภูมิใจมันเป็นความสุขแต่ไม่ชอบเล่าความทุกข์เพราะกลัวว่าคนจะเอาเรื่องไปนินทาเพราะนั้นมันเป็นพลังงานที่ตัวเขาพยายามปกปิดกลบเกลื่อนความรู้สึกเอาไว้นะคะนี่คืออายเน้นๆเลยอาย <laughs> ไม่ใช่แบบนอกใจนะจะมีคนอื่นนะ เขาเคยเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นใช่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมีคุณเท่านั้น เขารู้สึกว่าเขามีอะไรที่เขาจะต้องจัดการแล้วคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกสิ่งที่คุณควรจะรู้เนี่ยคือวันหนึ่งที่เขา success แล้วน่ะคือสิ่งที่เขาจะบอกกับคุณเป็นคนแรกนะคะเขาตั้งใจวางแผนไว้แบบนี้นะคะแล้วตอนนี้เขารู้สึกอึดอัดมากที่เขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้เลยเขา ไม่สามารถที่จะเข้ามาปกป้อง take care ดูแลคุณได้เขาปล่อยให้คุณเผชิญความเหน็ดเหนื่อยอยู่เพียงลำพังเขารู้สึกทรมานรู้สึกไม่ดีกับตัวเองที่กลายเป็นคนที่เอาเปรียบคู่รักได้มากขนาดนี้นะคะ ทีนี้ในด้านของความสัมพันธ์จะ แฟนของคุณมองคุณยังไงคะ เขามองว่าคุณก็ชัดเจนกับจุดยืนของตัวเองนะชอบคือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่ก่อนเขามองว่าแต่ก่อนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามเข้าหาเขานะคะแต่ตอนนี้คุณดูเปลี่ยนไปคุณดูนิ่งคุณดูเข้าไม่ถึงเลยอ่ะเขาเข้าไม่ถึงความคิดของคุณเลยว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ นะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณอาจจะด้วยมาจากการทะเลาะกัน หรือเกิดเหตุการณ์แรงๆแล้วคุณเหมือนเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขาไม่เคยมาช่วยเหลือทำให้คุณอ่ะ เลือกที่จะนิ่งเงียบอ่ะเป็นการส่งสัญญาณว่าฉันไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะโดยปกติแล้วมีอะไรคุณจะเคลียร์กับเขาตรงๆคุณจะพูดแต่ครั้งนี้คุณเฉยคุณเงียบแล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มาเขารักคุณไหมอ่ะเวลานี้ เงินมาก่อนจ้ะเวลานี้ต้องตอนนี้เฟสตัวหาเงินใช้หนี้ หรือสร้างเนื้อสร้างตัว ถามว่ารักไหมเขารักไม่ใช่ว่าเขาไม่รักแต่เขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเขาไม่พร้อมจริงๆนะคะ เขารู้สึกเสียใจเขารู้สึกคิดถึงเขารู้สึกอัดอั้นตันใจมากนะคะได้แต่เฝ้ารอคอยที่เหมาะสมนะคะน่าจะเป็นในเรื่องของการรอเงินก้อนใหญ่มากๆนะคะกับคุณนะคะยังไงเขาก็จะติดต่อมาหาเป็นในเรื่องของการเยียวยาชดเชยทุกๆความรู้สึกของความเจ็บปวดของคุณนะคะมันเป็นความรักที่ ตัวเขาอยากตัวใหญ่กับคุณจริงๆนะคะอยากมีความเป็นผู้นำอยากเป็นความภาคภูมิใจ นะคะเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขายังไงเขาก็เข้ามาเพราะว่าดูความสัมพันธ์แล้วยังไงก็ไม่ได้เลิกกันก็จะเป็นการชดเชยการขอโทษการปรับปรุงแก้ไขนิสัยส่วนตัวทุกอย่างให้มันจบสิ้นไปนะคะ อ่ะมาดูเพิ่มเติม ค่ำคืนแต่ละค่ำคืนกว่าจะผ่านไปได้เขานอนไม่หลับเลยเขาฝันถึงคุณบ่อยมากเลยหรือว่าเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณเอารัดเอาเปรียบคุณ จุดที่ว่าเห็นขึ้นมาตอนนี้เขามองว่าตัวคุณเป็นตัวของตัวเองมากคุณกลับมาเป็นคนที่สดใสร่าเริง นะคะคุณดูเป็นคนที่ มีเสน่ห์อะ เร็วๆนี้นะคะเขาจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะถ้าเขา จัดการปัญหาในเรื่องงานหรือว่าได้อะไรที่เขาต้องการแล้วเขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ มาง้อพาคุณไปเที่ยวมีการเปิดใจนะคะที่ จะสร้างความสัมพันธ์กันขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือน มิถุนายน 2567 นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณแฟนๆในการติดตามให้กำลังใจมาอย่างต่อเนื่องนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เดือนนี้นะคะรักษาสุขภาพนะคะทั้งร่างกายและจิตใจให้ดีให้มีความสุขนะคะแล้วก็ ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องเขานะคะเราอยู่ในที่ของเราแล้วก็รอคอยให้เขาติดต่อกลับมาเท่านั้นหน้าที่ของคุณมีเท่านี้นะคะคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กำลัง จัดการ control ปัญหาทุกอย่างให้อยู่นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะมีก็สมหวังในเรื่องของความรักด้วยสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่าสั่งซื้อสีผึ้งสั่งบูชาสีผึ้งพุทธคุณพม่าโบราณนะคะตอนนี้มีพร้อมส่งอยู่2ตัวเศรษฐีเงินล้านแล้วก็พุทธคุณความรักนะคะ Passion Love คุณสามารถ ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆได้นะคะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะขอบคุณในการให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ